ต่อนะ อย่างแรกตั้งกล้องให้ได้ก่อน อย่างแรกอะ อึ๊บ โอเคค่ะเนี่ยก็จะเป็นกล้องที่แบบไกลขึ้น มาเดี๋ยวก็ชิโช น้องมีตำหนิหน่อยอ่ะ คือเราไม่ทำตำหนินะ น้องอ่ะแบบไม่ใช่น้องแท้ๆนั้นเพื่อนญาติ เขาแบบมาบีบเล่นอะแล้วเขาก็ เออตำหนิขึ้นเลยแง่แง่ อุ๊ยเราอย่าอู้งานหืม ทำต่อทำต่อ ทำต่อ จอย โอเค เอาพร้อมเนาะ โอ้ย มันน้อยใช่ไหม ให้ให้ หมดแล้วนะ ขอลองวางเพื่อการให้มันสวยๆเออ เอ้า ก็มานาโนฟีไปโอ้ย เทปไป ก็อันนี้สองอัน อันเดียวคือตรงนี้คือต้องใส่ ถุงอะไรก่อน อืม อุ๊ย อุ๊ย กล่องมันไม่รู้สึกอะไร บายบายไปก่อนนะ